สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการเซตกลีบดอก Hydrangea กันนะคะ pattern การถักก็จะเป็นแบบเดียวกันกับที่โมแปะลิงก์ไว้ให้นะ แต่การเซตกลีบเขาจะมีอยู่สองแบบนะคะ คือเป็นแบบมนๆกับแบบเหลี่ยมๆที่เห็นในภาพนี้นะคะ เดี๋ยวโมให้ดูตัวมนๆจะเป็นแบบนี้นี่ อันนี้คือ original ดั้งเดิมของหลังจากที่เราถักเสร็จเนาะกับอีกแบบหนึ่งคือแบบที่เราดึงกลีบเขามาให้ปลายแหลมขึ้นอย่างนี้ มันก็จะได้ลักษณะกลีบแบบ 2 in 1 ใน pattern เดียวนะคะ การทำก็ง่ายๆเนาะหลังจากที่เราถักเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องมีการหนีบแล้วก็เซตกลีบนะคะ ถ้าเราหนีบแบบเนี้ยตอนที่เราร้อนๆเนี่ย เราสามารถจับกลีบเขาโดยการดึงขึ้นมาแบบนี้หน่อยนึงได้ อยากจะได้ดึงให้ยานกว่านี้อีกก็ได้นะคะ ดึงให้เรียวกว่านี้อีกก็ได้ แต่ทุกอย่างกระบวนการทั้งหมดต้องทำตอนที่เขาร้อนๆเท่านั้นนะคะสำหรับไหมชนิดนี้ รุ่นที่โมใช้อยู่จะเป็นรุ่น Summer Soft เบอร์ 20 ตัวนี้เขาจะมีความทนความร้อนได้ดี แล้วก็เวลาเซตกลีบเนี่ยเขาจะสวยอยู่ทรงแล้วก็เงางามนะคะ ลักษณะจะเป็นอย่างที่เห็นตามภาพเลย ถ้าเราอยากได้เรียวกว่านี้ก็ดึงไปได้ตามชอบ อยากจะได้มุมเหลี่ยมมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถจัดได้ตามชอบ คือทั้งหมด คือต้องตอนร้อนนะย้ำเท่านั้นว่าต้องจัดตอนร้อนนะคะพอเขาเย็นแล้วปุ๊บเขาจะอยู่ทรงตามที่เราสตาร์ทงานไว้เลยแบบนี้นะคะ ให้ดูนี่จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเสร็จนิดหนึ่งอันนี้ยังอยู่ในความร้อนยังมีอยู่นะคะ นี่ก็ดึงได้เข้าได้นะคะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ไว้สำหรับเข้าดอกเข้าช่อนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราหนีบไปเลยตรงๆได้ไหมโดยไม่เซ็ตกลีบได้ค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูนะนี่ ก็แค่จะจัดทรงธรรมดาบิดๆให้มันกลับมาเข้าที่หรือว่าเซ็ตทรงให้เรียบๆเก๋ๆนะคะ ก็จะได้ทรงแบบมนๆแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะมีดอก Hydrangea เนี่ยสองสไตล์ได้เลย ถ้าเราอยากจะเข้าช่อโดยการคะดอกมนดอกเหลี่ยมก็ได้ หรือจะทำเป็นช่อดอกเหลี่ยมๆแหลมๆอย่างเดียวก็ได้ โดยที่ไม่เอาดอกมนก็ได้ เห็นไหมคะ นี่เห็นไหม 2 in 1 pattern นี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ได้หลากหลายแบบหลากหลายอารมณ์นะคะ ลองดูได้นะคะ